ใครอยากตื่นมาแล้วมีเส้นผมสลวยเหมือนเจ้าหญิงแบบนี้จ้า
แบบ นี้เฮาเนาะไฮ
นี่ก็หน้าสดพลีชีพสุดอะไรสุดสระผมตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าตอนนี้ผมยังนิ่มลื่นอยู่เลย หลายคนน่าจะเห็นผ่านๆว่า 3 เดือนที่ผ่านมานะบิมใช้แชมพูแค่ตัวเดียว คือแชมพูออร์แกนิก GU วันนี้ขอเพิ่มขั้นตอนการสระผมอีกหนึ่งคือการใส่ทรีทเมนต์ออร์แกนิก
คือ
GU หลังจากสระผมเอาสิ่งสกปรกออกแล้ว ใครที่ผมแห้งผมทำสี ผมกระด้างผมเป่าผมบ่อยๆการใช้ทรีทเมนต์จำเป็นมากๆ
หนีบ การ
GU Treatment Organic คือแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่รวมสมุนไพรไทยและสมุนไพรเกาหลีกว่า 10 ชนิด สีดำๆนี่คือผงถ่าน charcoal ที่ช่วยดูดซับสิ่งสกปรกแล้วก็ดีท็อกเส้นผมใครทำสีหรือว่าโดนเคมีมาก็อยากให้ลองตัวนี้เพราะว่าจะทำให้ผมเรานุ่มขึ้นมากๆแบรนด์เขาเคลมแรงมากว่าเด็ก
ใคร แก
3 ขวบก็ใช้ได้แล้วให้ดูความเงา
อา
แชมพูที่ว่าดีแล้วทรีทเมนต์จะเร่งฟื้นฟูผมเสียได้อย่างเร็วขึ้น อย่างบีมอยากจะทิ้งทรีทเมนต์ไว้แค่ 1 นาที แต่ถ้าวันไหนว่างๆขัดตัวเพิ่มก็อีกสัก 5 นาทีนะ ผมร่วงน้อยลงมากเพราะไม่มีสิ่งที่จะไปอุดตันหนังศีรษะ
เพราะ
การใช้แชมพูสมุนไพรทั่วไปเนี่ยบางทีจะทำให้หนังศีรษะแห้งแล้วเกิดรังแคนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลย ผมมันจะนุ่มและชุ่มชื้นจริงๆ เหมาะกับผู้หญิงอย่างเรา ด้วยฮอร์โมนและอายุที่มากขึ้น ผมลื่นเวอร์แก หลังสระหลังตื่นนอนหลังการมัดก็ยังลื่นแบบนี้เลยอ๋อตัวนี้เขาล้างออกง่ายนะทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะปกติไม่ชอบใช้ทรีทเมนต์เพราะมันล้างยากแต่ว่าใช้ตัวนี้นอกจากผมหนาขึ้นแล้วมันยังล้างง่ายดูแลรักษาง่าย
อ๋อ
รู้เลยว่าทำไมทุกคนหันมาใช้ออร์แกนิกกันเยอะเพราะผลลัพธ์ดีกว่า และยืนยาวกว่า จริงๆแล้วเขาจัดโปรบ่อยนะคะ ทุกช่องทางเลย ลองไปหาคำว่า GU Shampoo และทรีทเมนต์คู่นี้ใช้ฟื้นฟู และบำรุงผมที่แห้งเสียทรีทเมนต์เขาหอมมาก อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะ เพื่อผมสุขภาพดีและยืนยาว